สวัสดีชาวราศีเมถุนค่ะ ราศีเมถุนคิดว่าอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะ ป่าวันที่1 10นะจ๊ะ พูดเร็วไปไหนนะคะวันที่1ถึง10 สิงหาคมของเดือนหน้านั่นเองนะคะ ID ไลน์คิมอยู่ที่ใต้คลิปเลยค่ะสำหรับดูบทส่วนตัวส่วนตัวนะจ๊ะ ส่วนการแบ่ง part นะคะ ก็คิมแยกเวลาให้แล้วสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ แล้วก็คนโสดอยู่ใต้คลิปเช่นกันนะคะ คิมจดเวลาไว้ให้แล้วนะคะ ลงไว้ให้แล้วนะจ๊ะว่าเลื่อนไปตรงไหนนะคะ ตามนั้นเลยจ้ะนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นแบบส่วนรวมส่วนรวมเราไม่ดราม่ากันนะจ๊ะ เรื่องราวสลับกันได้ คุณไปสลับกันเอาเองนะคะ ไม่ชอบการอ่านเปลี่ยนช่องนะคะ ไม่ต้องคอมเมนต์ให้เสียเวลานะจ๊ะ ตามนั้นเลยนะคะ คือใจดีมาเยอะแล้วแกนะคะ ฉันจะกลับไปเป็นคนเดิมนะคะ คนที่แบบไม่สนตุ้ยอะไรทั้งนั้นนะคะ ตามนั้นเลยจ้ะ เราดูกันขำๆ แกดูไปแบบบันเทิงบันเทิงมากๆนะคะ เราต้องเขาเรียกว่าอะไรดูดวงอย่าเครียด ดูดวงอย่าเครียดนะจ๊ะ มา เมถุน ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่มีประเด็น ล่าสุดคุณเจออะไรมา มาดูซิ Page of Swords เลย คืออะไรวะ High Priestess Hangman ค่ะนะคะ Queen of Wands นะคะ Queen of Cup แล้วก็เป็นเจ็ดไม้เท้า โอ้โห ไพ่เนาะเขาเรียกว่า เจอคำพูดไม่ดียังจะมานั่งปวดใจอีกนะคะ <laughs> ขยายรอเลยเจ็ดถ้วย Six of Cup สามดาบไปอีก Eight of Cup สองถ้วยไปอีก เขาเรียกว่า อุ้ยทำเขาเรียกว่า คำเจอคำพูดไม่ดี ความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เขากลับไปคบกับแฟนเก่าเขาอีก หรือว่าคบกับเพื่อนร่วมงานเขาอีกอะไรอย่างนี้นะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาอ่านกันแบบชัดๆนะชัดเจน เพราะฉะนั้นคิมจะอ่านเท่าที่คิมเห็นเท่านั้นนะจ๊ะที่รักจ๋า เอาละจ้ะ Page of Swords เลย High Priestess Hangman นะคะ Queen of Wands Queen of Cup นะคะ Seven of Wands เขาเรียกว่า สิ่งที่คุณเจอคือนอกจากจะเป็นปัญหาของรักสามเศร้าแล้วสามเศร้าแบบไหน บางคนบางคนบางคู่นะ คิมใช้คำว่าเขา ไม่ใช่กลับไปคบกับแฟนเก่าสิเขาเรียกว่าแฟนเก่าเขากลับมาแล้วทำทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะคะ อันนี้คือหนึ่งประเด็นก่อนนะคะ อีกหนึ่งประเด็นคือ เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนเขาเองที่เข้ามาแล้วก็เป็นความสัมพันธ์แบบงงๆ อาจจะแอบคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วด้วย แล้วคุณก็เพิ่งจะรู้อะไรแบบนี้นะคะ พอคุณรู้สิก็figure out ไปเลยนะคะ พอคุณรู้ก็เริ่มจะมีปัญหาเถียงกัน เขาดันพูดไม่แคร์คุณเลยคิมมองอย่างนั้น นะคะเขาดันพูดไม่แคร์คุณเลยเหมือนจะ เหวี่ยงใส่คุณแบบงงๆ ทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะนะ บางคนบางคู่บอกว่า ฉันรักคุณมากกว่าเขาซะอีก ฟังให้ดีนะ ฉันรักคุณมากกว่าเขาซะอีก เหมือนดีอะแต่ไม่ดีนะคะเหมือนดีแต่ไม่ดีค่ะนะคะ คือรักฉันมากกว่าเขา คือแสดงว่ามึงก็รักมันสิใช่ไหมอะไรจะเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ คือคำพูดที่มันไม่ดี อารมณ์ที่เหวี่ยงใส่ความสัมพันธ์ที่ไม่ดี แล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้เขา เพราะถ้าเกิดเป็นแฟนเก่าเนี่ย สู้ยากมากเลย เพราะแม่งมีmoney story ร่วมกันไงนึกออกปะมันเคยคบกันมาก่อนอะไรอย่างนี้ คือคุณก็ไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกัน ตอนนี้คุณดูเครียดค่ะนะคะ เครียดแล้วก็เอาตรงๆไม่แน่ใจว่าอยากให้ความสัมพันธ์จบไหม คิมไม่รู้เลยจริงๆ เพราะว่าด้วยความที่มันหลายอารมณ์หลายเรื่องราวมากๆตรงนี้นะคะ เราค่อยมาเจาะกันดีกว่านะคะ เอาละเก็บไพ่ตรงนี้ก่อนนะคะ มา เรามาเจาะใจกันนะจ๊ะ มาเจาะใจชาวราศีเมถุนจ้า ว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะ อย่าเครียดนะแก เพราะฉันพยายามทำให้แกไม่เครียด จริงๆไพ่มันแรงกว่านี้มาก <laughs> แต่คิมกำลังอ่านให้คุณเข้าใจง่ายขึ้น เข้าใจแบบไม่ต้องประดิษฐ์คำพูดเยอะๆ นึกออกไหม แล้วเราก็แบบดูขำๆอ่ะ ดูขำๆเฉยๆ มาจ้ะ เจาะใจชาวราศีเมถุนหน่อยซิ คุณรู้สึกอะไรยังไง The World จ้า 3 ไม้เท้าเลย 6 เหรียญค่ะ Page of Cup The Wheel of Fortune ขยาย The Wheel ไว้ก่อนเลยได้ The Strength คือตรงนี้คิมบอกว่า พอมันเจอเหตุการณ์ที่มันแย่ด้วยอะไรด้วย ความสัมพันธ์คุณมาเลยดู เงียบๆไปเลยอ่ะนึกออกปะไม่มีการติดต่อคุณรอเขาจะมาเคลียร์ไหมหรือว่าจะยังไงไหมกูจะได้รู้ว่ากูจะทำยังไงต่อไป คือความเสียใจมันมีนะ แต่มันเป็นความอดทนมากกว่าคิดว่ามันมาใช้ความอดทนมากๆกับการที่คุณจะกดทุกๆอารมณ์ของคุณเอาไว้นึกออกปะคือถ้าคุณระเบิดขึ้นมาเนี่ยมันจะพังกันเป็นหน้ากอง ซึ่งคุณไม่อยากทำอย่างนั้น ถึงแม้คุณจะเจอคำพูดที่มันไม่ดีก็ตามค่ะ มี Devil มีสี่ถ้วยตรงนี้มี3เหรียญมี The Sun แล้วก็เป็น The Chariot นะคะ อย่างที่บอกว่าคุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำถ้าเกิดเลิกกันไป หรือว่าถ้าเกิดเขาจากไปคุณจะตัดเขาได้หรือเปล่า คืออย่างที่บอกว่ามันเป็น Devil ในใจคุณในความรู้สึกของคุณระหว่างคุณกับเขา คุณอาจจะรักเขามากจนคุณไม่ได้คิดว่าเขาจะไปมีคนอื่นนะคิมมองอย่างนั้นนะคะ คุณอาจจะเจอในด้านดีของเขามากๆ จนคุณไม่คิดว่าวันหนึ่งเขาจะพูดไม่ดีใส่คุณแบบนั้นมากกว่า มันเลยเป็นเหมือนเรื่องราวที่เกินจะรับได้ ทีนี้พอเริ่มการราวที่เกินจะรับได้เนี่ย คุณก็รับไม่ได้เหมือนกันถ้าเกิดเขาจะเลิกไปแต่คุณไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ด้วยความที่มันเป็นสามเศร้าโอเค คุณรู้ว่าคุณต้องเลิกแหละคิมมองอย่างนั้นนะคะ คุณรู้ว่าคุณต้องไปแหละ แต่คุณจะไปได้หรือเปล่าวะเพราะว่าคุณรักเขามากไง คือความรักที่มันมีมาก เมื่อเรารักคนคนหนึ่งมาก เรามั่นใจกับเขามากๆ เราเชื่อใจเขามากๆ เมื่อวันที่มันเจอเรื่องแบบนี้ บางคนมันไม่ได้สามารถที่จะพลิกกลับได้ 100% นึกออกปะมันต้องใช้เวลาในการเยียวยารักษา ซึ่งตอนนี้คุณกำลัง เขาเรียกว่าคุณกำลังคิดอยู่ คิดมากกว่าจะเสียใจเสียอีกนะ ต้องบอกงี้นะคะ คิดมากกว่าจะเสียใจเสียอีก อดทนว่าจะเอายังไงต่อไป คุณไม่รู้เหมือนกัน คือคุณไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าเขาจะไปคบกันไหม เขาจะอยู่ด้วยกันไหม ตอนนี้คุณไม่ได้สนใจคุณสนใจตัวเอง ตัวเองจะทำยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ นั่นคือใจของคุณนะจ๊ะ เอาละจ้ะ เก็บก่อน ไปเจาะดูเขากัน มาเจาะดูเขาสิ เอาละจ้ะ มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณกันค่ะนะคะ เรามาส่องความรู้สึกเขาหน่อยนะคะ เพราะช่วงนี้เขาเงียบหายไปหลังจากที่ทะเลาะกันอย่างรุนแรง เอาเราจะเจาะความรู้สึกเขาคนนั้นของชาวราศีเมถุนมาดูว่าเขาคิดอะไรอยู่เขาจะเอายังไงต่อไปนะจ๊ะ5ดาบนะ5ดาบ The Lover ค่ะ The Magician The Justice นะคะ9เหรียญค่ะ Knight of Cup Page of Cup 2เหรียญค่ะ Judgment แล้วก็เป็น4ดาบเขาใช้คำว่า เอาตรงๆตรงเนี้ยคิมต้องบอกเขาก็ไม่ได้หวังว่าคนคนนั้นจะเข้ามาอีกหรือกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาไม่ได้คิดเลยใช้คำนี้นะ ทีนี้พอมีการเข้ามาของคนคนนั้นเนี่ยคิมว่าเขาก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่า เขาพยายามนิ่งใส่แล้วแต่ความรู้สึกที่มันยังเหลืออยู่คิมต้องบอกว่าคนคนนั้นของคุณเนี่ยความรู้สึกมันมีจริงๆนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนเก่ากลับมาหรืออะไรก็ตามกลับมาเนี่ยคิมมองว่าความรู้สึกมันยังมีจริงๆเขายังไม่ได้ตัดแบบ 100% กับคนคนนั้นมันเหมือนอาจจะมีความรู้สึกดีๆยังหลงเหลืออยู่บ้างแต่แค่ตอนนี้เขาคบกับคุณอยู่เนี่ยพอทีนี้พอคนคนนั้นกลับมาหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเลยเป็นอารมณ์ของคำว่า คือความรักมันยังชัดเจนอยู่เลยมันเลยทำให้เขาเขวค่ะนะพอเขวปุ๊บเนี่ยมันเขวไปทางนู้นเลยไงมันไม่ได้เขวไปทางคุณนึกออกใช่ไหม นะทีนี้พอมันเจอปัญหาเยอะๆเนี่ยคิดว่าตอนนี้ถามว่าเขาเลือกไหมเขาไม่ได้เลือกคุณหรือเขาไม่ได้เลือกฝั่งนั้นตอนนี้เขาอยากอยู่คนเดียวก่อนด้วยความที่ว่ายิ่งเขาเข้าไปในความสัมพันธ์หรือว่ายิ่งเขาเข้าไปเคลียร์หรืออะไรก็ตามมันจะยิ่งยุ่งคิมมองอย่างนั้นนะคะ ต้องใช้คำว่าในใจเขารักทั้งคู่ไปเลยจ้ะใช้คำว่ารักทั้งคู่ Nine of Cup กับ Page of Cup รักที่อันนี้ของคุณอันนี้ของคนใหม่ๆที่เข้ามาจะเป็นคนเก่าหรืออะไรก็ตามเถอะนะ รักทั้งคู่เลยค่ะเลือกไม่ได้หรอกจ้ะนะคะเพราะว่าความรู้สึกคุณก็ดีเขาก็ใช่อะไรแบบนี้ ถามว่าการไม่เลือกมันเป็นเรื่องดีของสำหรับคนชาวราศีเมถุนหรือเปล่าเอาตรงๆนะมึงเลือกซะจะดีกว่าจะได้รู้ว่าเจ็บทีเดียวไปเลยนึกออกไหมถ้าเกิดเพราะว่าคิมกำลังมาว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยแล้วเขาบอกเขาไม่เลือกใครสักคนอ่ะโอเคไม่เลือกคือไม่เลือกนะเจ็บพร้อมกันทั้งหมด3คนโอเค แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณเห็นมันเดินด้วยกันนะ มันเจ็บกว่านึกออกไหม <laughs> อันนี้คือหนักกว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เขายังไม่เลือกค่ะยังอยากอยู่นิ่งๆอยู่อะไรอย่างนี้นะจ๊ะเอาล่ะ มานะไม่เลือกเลือกจะดีกว่าให้กูเจ็บตรงนี้ไปเลยจะได้ไม่ต้องไปเห็นที่หลังอะไรอย่างนี้นะเท่าที่คิมคิดนะอันนี้อารมณ์ส่วนตัวนะจ๊ะ <laughs> ทีนี้ค่ะมาดูวันที่1 ถึง 10กันจ้ะ1 ถึง 10 สิงหานี้ค่ะว่ามันจะเป็นเช่นไรในความสัมพันธ์ที่มันยุ่งเหยิงอีลุงตุงนางขนาดนี้นะจ๊ะ มา มันมีแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไปถ้าคิมเห็นว่าเลิกคิมก็จะบอกว่าเลิกโอเคไหมเพราะว่าคิมจะไม่พยายามที่จะรักษาใจคุณนะคะชาวราศีเมถุนนะคะถ้าคิมบอกว่าเลิกก็คือเลิกคุณจะได้ move on ไปไวๆนะคะตามนั้นเลยนะจ๊ะ มาดูสิ มาจ้ะ1 ถึง 10นี้จ้ะชาวราศีเมถุนจ๋า10ถ้วยค่ะนะคะ Devil ไหม Death นะ Death ไม่ใช่นี่นะไม่ใช่ Devil นะ Death ค่ะ10ถ้วยมี Death มี Knight of Swords ค่ะมี8ถ้วยค่ะมี The Wheel of Fortune โอ้โอกาสเลิกสูงมากๆเลยนะตัวเองนะJudgment ค่ะ1ถ้วยค่ะนะคะ The Strength นะคะ Queen of Wands แล้วก็เป็น Page of Swords ต้องใช้คำว่า1 ถึง 10นี้ค่ะคิมเห็นการเลิกลาของคุณจริงๆใช้คำว่าเลิกลาจริงๆนะ คิมเห็นการเลิกลาคิมเห็นการไปของคนคนหนึ่งที่ ตอนเขาไปเขาไม่ได้รู้สึก แคร์ความรู้สึกคุณเลยแม้แต่นิดเดียวใช้คำนี้ก่อน นะคะ คิมเห็น Judgment 1ถ้วย The Strength Queen of Wands แล้วก็ Page of Swords ที่คิมว่าโอกาสเลิกกันไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เลือกใครนะ แต่คิมว่าสุดท้ายแล้วเขาจะพูดเป็นในๆเลยว่าเขารู้สึกดีกับคนคนนั้น คำพูดแค่นี้มันก็ทำให้คุณรู้แล้วว่าเขาอาจจะเลือกคนคนนั้นไม่ใช่คุณแบบนั้นนะคะมีการเลิกจริงๆแต่คิมไม่แน่ใจว่ามันเป็นการที่คุณ พอได้ยินแบบนี้แล้วคุณแบบโอเคกูไปแค่นั้นหรือเปล่าคิมมองว่ามันมีการเลิกจริงๆและเป็นการเลิกแบบ ไปเลยอะไปเลยจริงๆนะคะเพราะว่าอยู่ตรงนี้ไม่มีอะไรดีขึ้นค่ะนะคะความรักที่คุณให้เขา เขาไม่ได้ สนใจอ่ะคิดว่าเขาไม่ได้สนใจอีกแล้วนะคะมีโอกาสเลิกสูงมากเลยค่ะคนชาวราศีเมถุนนะคะ ตามนั้นเลยนะคะนะเอาเป็นว่าราศีเมถุนจ๋า เลิกก็คือเลิกอย่างที่บอกไม่ดีก็คงต้องเลิกนะคะไม่รู้จะอยู่ทำไมเช่นกันนะคะ เมถุนคุณก็ move on ให้ไวที่สุดถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะเอารู้ไปเลยว่าจะเลิกนะเลิกก็คือเลิกแบบนั้นนะคะถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์ตรงนี้มันไม่ดีก็คงต้องเลิกนะถ้าเขาเห็นคนอื่นดีกว่าคุณก็คงต้องเลิกก็แค่นั้นเองนะคะเจ็บบ้างอะไรบ้างสีสันแกสีสันนะตามนั้นเลยสีสันชีวิต มาจ้ะ มาดูคำแนะนำหน่อย คำแนะนำนะคะของชาวราศีเมถุนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะนะคะ ขอดูหน่อยละกัน แนะนำอะไรคุณได้บ้าง7ดาบแฮงแมนค่ะ5ถ้วยค่ะ3ไม้เท้าแล้วก็เป็น3ดาบเขาบอกชัดเจนมากคิมไม่เอาแล้วคิมให้เอา5บาท5ใบพอเขาบอกความสัมพันธ์ที่มันหักหลังกันแบบนี้นะคะความสัมพันธ์ที่มี3คน3ทางแบบนี้คุณไม่สมควรต้องอยู่บอกได้เลยคุณไม่สมควรต้องแม้กระทั่ง เขาเรียกว่าเสียเวลาแม้แต่เสี้ยววินาทีสำหรับความเสียใจให้กับเหตุการณ์แบบนี้นะคะการที่คุณจะบอกเขามี3คน นึกออกปะถ้าคุณบอกว่าเขามี3คนเขามี3ทางเขาเป็นหนูเป็นตัวเลือกหรืออะไรก็ตามมันจะดูแย่ คำนี้มันจะดูแย่เพราะฉะนั้นคุณบอกไปเลยว่าเขาแม่งหักหลังกูแค่นั้นเลยนึกออกไหมเปลี่ยนคำพูดอารมณ์เปลี่ยนนะคะถ้าคุณยังไปนั่งรีไซน์ตัวเองหรือไปนั่งตอกย้ำตัวเองว่ามันมีคนอื่นมึง มันนอกใจกูมึง มันไม่เลือกกูมึงหรืออะไรก็ตามเงี้ยนึกออกปะคำพูดแม่งแบบมันทำให้คุณยิ่งแย่ลงไปอีกเพราะฉะนั้นเวลาใครถามอะไรก็ตามคุณบอกไปเลยว่า แม่งมีคนอื่นแม่งหักหลังกูมึง ง่ายๆนะนั่นง่ายๆคือแค่นั้นอารมณ์เปลี่ยนนะคะคือถ้าคุณพูดเปลี่ยนกันสลับคำพูดกันมันก็ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น บอกได้เลยคุณอย่าเขาเรียกว่าอย่าพยายามที่จะตอกย้ำตัวเองว่าเขาทำอะไรคุณให้คุณรู้ไปเลยว่ามันเลว ง่ายๆเลยนั่นเลยคือทั้งหมดนะคะตรงไม่ตรงไม่รู้นะคะไม่ต้องมาดราม่าใต้คลิปด้วยนะเพราะว่าคือประเด็นคือว่าตัวคิมเนี่ยพยายามที่จะ เขาเรียกว่าพยายามที่จะ ใจดีมากๆแล้วในการอ่านไพ่นะที่ผ่านมา1เดือนที่กลับมาเนี่ยคิมพยายามที่จะ soft ลงคิม soft ลง soft ลงแล้วก็ไม่ดีขึ้นนะคะต้องใช้คำนี้นะคะนะก็ยังมีการฟิกกี้เอาก็อยู่ใต้คลิปอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคิมไม่สนแล้วนะจ๊ะตามนั้นเลยนะคะมา เราจะกลับมาเป็นตัวเราคนที่เคยดูคิมมาก่อนเนี่ยเขาจะรู้เลยนะคะว่าอีคิมเป็นคนแบบไหนนะคะตามนั้นจ้ะเราดูกันขำๆอย่าดราม่าอย่าเยอะ มาถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> ถึงคนที่คือจริงๆเอาจริงๆอ่ะ <coughs> ต้องบอกว่าคิมเป็นเมนตอนเนี้ยคิมเป็นประจำเดือนแล้วก็เขาเรียกว่าอารมณ์คือขึ้นลง <coughs> ต้องพยายามจะกดอารมณ์ตัวเองนะจ๊ะ มาค่ะ คนโสดแบบมีคนคุยใช้คำว่าคนโสดแบบมีคนคุยนะคะมาดูว่าที่คุณคุยอยู่เนี่ยมันดีไหมมันเป็นยังไงบ้างนะคะเขาเป็นคนดีหรือเปล่าเขาพยายามหรือเปล่าหรือมันมีโอกาสจะพัฒนาไหมเรามาดูกันนะจ๊ะ มาจ้ะ ขอดูหน่อย โสดแบบมีคนคุยที่ผ่านมาเป็นเช่นไรอ๋อ8ถ้วย9ไม้เท้า The Star ค่ะ Justice ค่ะ Death แล้วก็เป็น10ถ้วยเอ้า คือคนชาวราศีเมถุน คิมกำลังมองว่า คนที่เพิ่งคุยกันน่ะเขาเพิ่งจะไปแล้วหรือเขาเหมือนเขาไปแล้วยังไงก็ไม่รู้ด้วยความที่ว่า คุณอาจจะไปรู้ว่าเขามีครอบครัวเหรอเขาเข้ามาคุยกับคุณเขาหลอกคุณหรือ สองดาบ อ๋อโอเคคือเขาเรียกว่า ความสัมพันธ์กูเพิ่งจบเลยอีคิมจ๋ากูเพิ่งเลิกคุยกันเลยค่ะคือเหมือนอารมณ์เพิ่งจะเลิกคุยกันแบบนั้น นะคะเพราะว่าคิมเห็น8ถ้วยคือคุณไม่เอาด้วยอ่ะแบบเนี้ยคืออย่างที่บอกคนคนนึงอาจจะคนคนนี้อาจคุณอาจจะคุยมานานมากแล้วคุณไม่เคยรู้เลยว่าเขามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าเขาจดทะเบียนสมรสหรืออะไรก็ตามเถอะนะต้องใช้คำนี้นะ ตรงนี้ตอนนี้ความสัมพันธ์เนี้ย ไม่อยู่แล้วเพราะว่าคุณรู้สึกว่าพอคุณไปรู้เรื่องราวเนี่ย โอ๊ยกูไม่คุยด้วยนะแบบนี้รับไม่ได้อะไรแบบนั้นนะคะคุณมีการบล็อกด้วยนะต้องใช้คำนี้นะบางคนเนี่ยบล็อกเลยค่ะบล็อกไม่คุยไม่อะไรทั้งนั้นนะบอกเลยไม่ต้องกลับมาอีกอยากอยู่คนเดียวขออยู่คนเดียวเลยคือไม่เอาคืออย่างที่บอกว่าความรู้สึกที่คุณมีให้เขาคือตอนจีบกันนะตอนที่เรากำลังดูกันอยู่อ่ะมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆค่ะในความสัมพันธ์ที่มันเพิ่งเริ่มต้นเพราะอะไรก็ตามที่เราได้รับใหม่ๆมันตื่นเต้นไปหมดเขาเรียกว่าปฏิกิริยาทางเคมีใช่ไหมเคมีพอเขาเรียกว่าเราคุยกับคนคนนี้เรารู้สึกดีเคมีมันจะเข้ากันค่ะมันจะรู้สึกเลยว่าอุ้ยมันทำให้คุณเขาเรียกว่าอะดรีนาลีนหลั่งมากแบบนั้นทีเนี้ยพอ พอมันไปเจออะไรที่มัน cut off คุณแบบเนี้ย คือแบบโอ้โห มันรู้สึกแย่ไปเลยนะคะมันแย่ไปเลยเสียใจไหมคิมไม่ได้เสียใจคิมไม่เห็นความเสียใจของคุณคิมเห็นแค่ว่า เอ้าคือแบบเอ้า ทำไมไม่บอกแต่แรกว่ามีวะแล้วปล่อยให้แบบเกิดความรู้สึกแบบนี้เยอะๆทำไมอะไรแบบนี้ค่ะนั่นคือคนที่มีคนคุยนะคะที่ผ่านมาเหมือนจะจบไปแล้วนะจ๊ะทีนี้ค่ะวันที่1 ถึง 10นี้ค่ะคิมจะดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะคนชาวราศีเมถุนคนที่มีคนคุยนะคะแล้วก็เพิ่งจบไปแมปแบบเพิ่งแบบจะบล็อกกันไปเลยอะไรแบบนี้นะคะขอดูหน่อยสิ แป๊บหนึ่ง อ่ะ มาจ้าวันที่1 ถึง 10จ้า1 ถึง 10จะเป็นยังไงจ๊ะคนมีคนคุยเมื่อกี้ แล้วก็ดูเหมือนจะเจอเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เอาละจ้ะ10ไม้เท้า King of Cup The Emperor The High Priestess ค่ะ8ดาบขยายเลยนะคะ2ไม้เท้าค่ะนะ Knight of Cup ค่ะ5ถ้วย Lover The Empress เอาล่ะจ้ะคิมจะบอกอย่างนี้ว่า คนชาวราศีเมถุนคนที่เพิ่งจะบล็อกใครไปสักคนหนึ่งคิมจะบอกว่าเขาจะหาทางติดต่อคุณผ่านทางช่องทางอื่น นะคะหากเขารู้จักเพื่อนคุณเขาจะติดต่อเพื่อนคุณนะคะเพื่อจะให้คุณกลับมาคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งซึ่งคิมไม่เห็นว่าการกลับมาคุยเพื่อใช้คำว่าเพื่อนะคะคืออย่างที่บอกว่าเขาอาจจะไม่ตั้งใจจะหลอกคุณหรืออะไรก็ตามเถอะเขาอาจจะมีคำพูดของเขาเยอะๆๆขึ้นมาตรงนี้นะคะแต่อย่างที่บอกว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคแล้วอ่ะมันไม่ใช่แล้วไหมอ่ะนะมันเป็น5ถ้วยเป็น Lover เป็น The Empress คืออย่างที่บอกคุณไม่สนใจหรอกว่าเขาจะรู้สึกไง นะแต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากไปทำร้ายคนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยอ่ะแบบนั้นอ่ะคือคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะคิดว่าคุณกำลังคิดถึงผู้หญิงเหมือนกันว่าคุณไม่อยากทำอย่างนี้กับเขาเพราะเวลาถ้าคุณโดนทำเองอ่ะมันคงจะแย่มากๆแบบนั้นนะคือคุณไม่ได้สนใจหรอกว่าเขาจะรู้สึกยังไงแต่คุณกำลังคิดถึงคนอีกคนนึงว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเขาไม่สมควรจะโดนแบบนี้นั่นคือทำให้คุณหยุดค่ะนะคะความสัมพันธ์คุณอย่างที่บอกว่า1 ถึง 10นี้ค่ะคนที่มีคนคุยที่ผ่านมาที่คุยกับเขาเรียกว่าไปคุยกับคนที่มีครอบครัวแล้วแล้วคุณไม่รู้มาก่อนว่าความสัมพันธ์จบไปแล้วมันก็ยังจบอยู่ค่ะอย่างที่บอกนะแต่เขาจะพยายามติดต่อคุณมาผ่านทางช่องทางอื่นไม่ว่าถ้าเกิดคุณคุยกันทางไลน์เขาก็เผลอๆถ้าคุณไม่ได้ล็อกบล็อก IG เขาจะไปหาคุณใน IG นะคะ ตามนั้นแต่ถ้าคุณบล็อกเขาทุกช่องทางถ้าเขามีเพื่อนเขาจะติดต่อทางเพื่อนคุณแบบนั้นนะจ๊ะแต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกเพราะคุณก็น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรหักห้ามใจตัวเองได้พอสมควรค่ะนะคะคนชาวราศีเมถุนนะทีนี้จ้ะ คิมจะมาดู คนโสดสนิทเลยนะคะชาวราศีเมถุนนะคิมขอดูหน่อยว่าคนโสดสนิทเนี่ยที่ผ่านมาเป็นเช่นไร มาดูหน่อย ใช้ชีวิตแบบไหนทำไมถึงโสดอะไรได้ขนาดนั้น มา เป็น The Empress เว้ย เป็น4เหรียญค่ะ เป็น The Star นะคะ เป็น Queen of Wands เป็น The World ค่ะ เป็น Page of Swords เอาตรงๆนะ คิมกำลังมองว่าตัวคุณเนี่ย เขาเรียกว่าไม่เขาเรียกว่ากูกำลังเข็ดอยู่อะใช้คำว่าเข็ดแล้วกัน แล้วก็ยังขยาดมากๆกับความสัมพันธ์ล่าสุด แล้วคุณก็แบบไม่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 ยังยังยังอะไรแบบนี้นะคะ ยั้งสุดๆไปเลยค่ะกำลังเป็นอยู่ในช่วงที่ เขาเรียกว่าฟื้นฟูจิตใจตัวเองด้วยในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งก่อนอะไรแบบนั้นนะคะ เลยทำให้คุณขอหยุดกับเรื่องความรักก่อนจริงๆค่ะ คิมจะบอกให้นะ คิมไม่เห็นความยุ่งวุ่นวายของเรื่องการงานของคุณ แต่คิมเห็นว่าคุณกลัว คุณขยาดกับความสัมพันธ์ เหมือนคุณเพิ่งเจ็บมาหมาดๆ แล้วคุณก็กลัวผู้ชายกลัวผู้หญิงไปเลยกลัวความสัมพันธ์ไปเลยอะไรแบบนั้นนะคือไม่กล้าที่จะให้ใครเข้ามาอะไรตรงนี้ค่ะนะคะ อย่างที่บอกว่าเรื่องความรักดูเหมือนจะเป็นเรื่องอันดับท้ายๆของคุณค่ะนะที่คุณจะสนใจนะคะณขณะนี้นะคะ คนชาวราศีเมถุนนะจ๊ะนะดูไม่น่าตื่นเต้นสำหรับคุณอีกแล้วดูมีแต่ความ toxic และถ้าเกิดจะให้ใครเข้ามาอีกเนี่ยก็กลัวไปหมดนะกลัวกลัวจะแบบเขาจะทำให้คุณเจ็บอีกอะไรแบบนั้นนะคะ เป็นการขยาดและขอพักชั่วคราวค่ะนะพักความสัมพันธ์ชั่วคราว ทีนี้ค่ะมาดูค่ะวันที่1ถึง10 นี้ค่ะ คนชาวราศีเมถุนคนที่โสดสนิท มาดูว่าคุณพักพอแล้วยัง มาดูซิว่าคุณพักพอหรือยัง อันนี้คือเมื่อกี้คือเรื่องที่ผ่านมา อันนี้คือเรื่องที่จะเกิดขึ้น1ถึง10 นี้นะคะ ขอดูหน่อยซิ Queen of Wands The Tower ค่ะ7ดาบ Queen of Cup แล้วก็เป็น9เหรียญอย่างที่บอกเนาะความกลัวยังคงอยู่เลยนะคะความกลัวความขยาดยังคงอยู่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าไม่ว่าใครจะเข้ามาก็ตามเต็มที่คุณคุยนะคะ คุยคุยจริง ๆ คุยขำๆด้วย คุยแบบไม่มีอะไรอะ่ะ คุยแล้วก็ dead ตาย คุยแล้วก็แบบไม่มีความรู้สึกอะไรทั้งนั้น คืออยากคุยอยากคุยได้ แต่ว่าอย่าพยายามจีบเลยเพราะมันไม่ work หรอกอะไรแบบนี้นะคะคือไม่ชอบก็คือไม่แบบนั้น ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ไม่อยากได้ก็คือไม่อยากได้แบบนั้นไม่ต้องมายัดเยียดอะไรกันแบบนี้นะคะคิมเห็นจะมีคนเข้ามานะ หรือว่ามันจะมีคนเข้ามาอยู่แล้วก็ไม่รู้นะคะ คืออย่างที่บอกว่าคุณอาจจะมันอาจจะดีก็ได้นึกออกปะทีนี้การเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะ มันไม่ทำให้คุณดีขึ้น แต่มันทำให้คุณยิ่งรู้สึกว่าคุณไม่อยากได้อะไรแบบนั้นนะคะ ตามนั้นค่ะนะก็ยังโสดอยู่นะคะ คนชาวราศีเมถุนนะ นี่คือทั้งหมดของคุณค่ะนะคะเอาละจ้ะราศีต่อไปเป็นชาวราศีอะไรเอ่ย เมถุน พฤษภไหมหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ตามนั้นเลยนะคะ วันนี้คิมไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย